สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆในช่องทาง YouTube มากๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับหรือว่าเพื่อนๆในช่องทาง YouTube เก่าหรือใหม่นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่ไม่ทิ้งกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสีนอยนะครับงวดประจำวันที่สิบแปดนะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามานะครับแต่ว่า เข้ามาในนอยแรกแล้วก็นอยสุดท้ายนะครับเมื่อวานมาเบิ้ลด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครตามก็น่าจะมีโชคนะครับเมื่อวานนี้ สำหรับนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่นหนึ่งเด่นหกวิ่งรูดที่หกเน้นไปที่รอบพิเศษรอบพิเศษนี้ไม่มานะครับพี่ๆรอบพิเศษที่ผมเน้นให้นี้ไม่มี ไม่มีหกกับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเข้านอยไหนบ้างนะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับเจ็ดหกหกกับศูนย์ห้าอันนี้ก็มาเข้าตรงๆนะครับถ้าพี่ๆท่านใดวิ่งรูดนี้ก็มาตรงๆในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนพิเศษแปดสามสี่กับศูนย์สี่ไม่มีนะครับ รอบปกติสี่สี่ศูนย์กับสี่แปดนะครับไม่มีนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งกับหกหกอันนี้ตัวเด่นนี้มาบนมาล่างเลยนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับใน รอบ วี ไอ พี นะครับก็เหมือนกับวันก่อนนะครับพี่ๆก็มาใน รอบสุดท้ายเหมือนกันนะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับ มาเลขเบิ้ลด้วยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสามสามหรือเปล่านะครับ เนาะเขาก็ชอบมาท้ายๆนะครับไม่ชอบมาตรงกลางๆถ้ามาประมาณนี้จะโอเคเลยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆสำหรับตัวเด่นวันนี้ นะครับ ตัวเด่นวันนี้ ที่ผมชอบนะครับผมก็จะเป็นเด่น ก็จะเป็นเด่น หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งแล้วก็ เด่นสามนะครับ เด่นหนึ่งเด่นสามนะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับพี่ๆให้ไปที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบหนึ่งก็วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาสามได้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับในหนึ่งกับสาม ผมให้นอยเดียวก็คือ ให้ไปรอบ ให้ไปรอบ ปกตินะครับพี่ๆ ถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับผมเน้นให้ในรอบปกตินะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาในรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็มาในรอบ วี ไอ พี เนาะนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้ก็จะมี หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งสองนะครับผมก็ มีสี่คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลอง พิจารณาคู่อื่นได้นะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับ ในหลักร้อยผมให้ไปที่ ให้ไปที่สี่นะครับพี่ๆ ให้ไปที่สี่ก็จะเป็น สี่หนึ่งสองนะครับ สี่หนึ่งสอง แล้วก็ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนขอให้มีโชคมีลาภในแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ ขอให้ปังๆนะครับเนาะขอให้มาในตัวเน้นนะครับ พี่ๆจะได้ไม่ต้องตามเยอะนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ